กราบสวัสดีแมวเอาบงบนเด็กหนูเสาะหนูเซระบาดพบกับผมเช่นเคยนะคำมัดชมองวันนี้เราอยู่กับทุนเบาๆเลยหลักสิบเหมือนเดิมเหมือนเคยเช่นเคย หกสิบแปดบาท หลักสิบอีกแล้วทุกคนผมรู้สึกว่าจะปังเดี๋ยวลด bet แป๊บนึงฟับฟับ ฟับไป ไปเรื่อยโอเคนี่แหละมา เราทุนน้อยนะเราก็ต้อง bet เริ่ม bet น้อยไปก่อนนะทุกคนจะเอามาเอา bet หนักอย่างนี้แม่งไม่ไหวว่ะจริงๆ bet หนักสักยี่สิบเราหลังมีทุนแค่หกสิบกว่าบาทเอา bet ยี่สิบสามนัดก็เน่าแล้วจริงๆโอ้โห เราค่อยไต่ bet ไปเลยนะให้มันแบบกระเตื้องขึ้นมาหน่อยผมจะจัดให้ทุกคนดูได้สาสมใจกันเลยทีเดียวเชียวละนะ หมักเข้าไปอย่างนี้สิครับสองร้อยแปดสิบหกบาทเดี๋ยวใกล้เวลาแล้วแป๊บนึงจะเพิ่ม bet ให้ดู ไปสามร้อยห้าสิบสี่บาทนะนี่เงินเราเพิ่มขึ้นมาแล้ว ฟึบฟับ สวยหัวเขียวมาอีกครับผมต่อไปดอกนี้สองบาทสี่สิบ ยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อเคมาครับผม สวย มามามาดิอืม ผมอ่ะอืมแต่ละลองตองแต่ง เริ่มละเริ่มใกล้ความจริงเพิ่ม bet มาฟึบโอเค มาเรื่อยๆเลยทุกคน รอชมแบบเงียบๆดีกว่านะเออผมไม่อยากพูดมากว่ะให้แบบว่าเงินมันทำงานเอง ผมจะบอกเอ้ยเชิบอ่าอย่างนั้นดิ มาอีกโอ้โห จริงๆแล้วผมแบบเป็นผมอยาก cast เกมอะทุกคนว่ามัน feel มันจะเป็นยังไงการ cast เกมนี้นะ ก็อยากลอง cast เกมดูทุกคนถ้ามีช่อง cast อะไรผมจะเอาให้ทุกคนดูนะเออตอนนี้แบบว่ายังไม่ได้เริ่มต้น <laughs> เราก็มาเริ่มแต่การ cast อ่าอันนี้ไปก่อน <laughs> ไปเพิ่ม bet cast แม่สาวทำไปก่อน มา scatter เข้าเว้ย ไป start up now เฟิบ อืม อามหกสิบสองบาท ไป เฮ้ยชึบเคมาครับผมโอ้โหแปดสิบสองบาทเต็มหน้าจอไปดิครับดอกนี้ นะ แบบสองบาทละอีกหกหมุน คูณแปดตอนนี้ได้คูณแปดอยู่ เออสี่สิบสามบาทมา มาอีกไหลไปคูณสิบมาเชื่อมเข้าไปผมสี่สิบแปดบาทนะหัวเขียวต้องอือหัวเขียวไม่มาแถวแรกไว้เฮ้ย อย่างเซ้าเลยเคมาครับผมร้อยสิบห้าบาทนะ อืมงามงอนเชียวละ เจมาอีกครับผมหนึ่งร้อยบาทเน้นๆดอกนี้หัวเขียวปักเข้าไปได้วายเพิ่มมาอีกนะ อือหือไม่มีตัวเชื่อมไอ้เหี้ยวายอุตส่าห์มาทั้งสองตัวแล้วไม่มีตัวเชื่อมเฉยวะเฮ้ย โอ้ยังเซ็ง เป็นหกร้อยสิบสองบาทก็โอเคกับอันนี้ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายก็โอเคไปเดี๋ยว เรามาเพิ่มเบ็ดดีกว่าไปสิบหกบาทละไหนๆก็ไหนๆซื้อฟรีแม่งเลยดีกว่าเฮ้ยขี้เกียจขี้เกียจหมุนเล่าทุกคน แต่ว่าปกติผมซื้อเวลาผมซื้อฟรีทีไรแม่งจะเสียว่ะแต่ไม่รู้แม่งตานี้จะเสียหรือไม่นะโอ้โห โอ้ยนิ่งกริป นี่แหละการซื้อฟรี แบบว่าทุบหม้อข้าวหม้อแกงมันมักจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ปักเข้าไปผม ร้อยหนึ่งหนึ่งสอง <laughs> อันนี้แบบว่าโดนคดีไม่ได้นะหนึ่งหนึ่งสองไม่งั้นโดนจับเลยผมบอกเลย สี่ร้อยสามสิบสองบาทแล้วโอเค อยู่ในระดับที่ว่าโอเค <coughs> เจ็บคอเล็กน้อยเว้ยเฮ้ย นิ่งว่าแล้วขาดทุนเฮ้ยแต่ไงสะโอ้โหยัดเคอย่างนี้สิอย่างนี้สิ โอ้โหซื้อฟรีแตกในอ่าซื้อฟรีแตกในเว้ย ไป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  ไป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  เฮ้ยมีลุ้นอีกเอาเถอะยังไงกันไหนๆละมาให้มันสุดหน่อยสิแม่งไม่มาว่ะ โอ้โหแต่ว่าขาดทุนเหมือนเดิมนะอุตส่าห์แตกในนะ ขาดทุนอีกนะแต่ว่าไปเรื่อยๆทุกคนยังไม่จบยังไม่จบแต่ตอนนี้ยังขาดทุนได้คืนละโอเคบวกมาแล้วเน้นๆเอออย่างนี้มาอีกเรื่อยๆ บวกมาแล้วครับบวกมาแล้วทุกคนอ่าบวกมาแล้ว มาอีกมาอีกปังเข้าไปโอ้โหสองร้อยสามสิบวายต้องมีตัวเชื่อมแล้วดีสี่สิบเอ็ดบาทนะครับ อืมอย่างนี้ซิโอ้แต่ว่าคูณเยอะนะทุกคนคูณยี่สิบแปดไปแล้วนะเออนี่คูณยี่สิบแปดไปแล้วไปให้มันจบแค่นี้แหละ <laughs> สองพันกว่าบาทแล้วพอแล้วทุกคนจริง ไป ครั้งสุดท้าย ฟับเต็มโจ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบนี่เออโอ้โห แตกโบ๊ะบะกันเลยทีเดียวนะเออ แม่ โอ้โห เก้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะ แม่งสั่นมาหมดทั้งตัวเลยซื้อครั้งนี้โคตรคุ้มซื้อมาแปดร้อยกำไร เก้าพัน นะ โอ้นึกว่าจะไม่มาแล้วสุดท้ายเด็ดสุดท้าย ถือว่าโคตรโหดนะทุกคนโหดจริงอ่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ช่องกาแมสล็อตด้วยนะก็ผมนะครับคำมาชมโอมขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายนะทุกคนเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งจุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บ